มวยไทยเจ็ดสี วันอาทิตย์ที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้า นาที คู่ที่หนึ่งมวยรอบปูนเสือ พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์ หยกเพชร ยิ่งเจริญฟาร์ม มวยจังหวะเตะต่อย ฝีมือดี ครบเครื่อง เข่าในเหนียวแน่น ไล่แขนเก่ง มีขวางหน้า แทงเข่ายัดไส้ดี แข็งแกร่งแข็งแรง แต่ตามเชิงมวย ต้องเดินเข้าหาคู่ชก มีโอกาสโดนดักจังหวะสอง หนักหนักแรงแรง เหลี่ยมมวยดูเป็นรอง โดนเยอะๆ ปลายปลายมีแผ่วได้ จะแพ้ ยอดเพชร แป๋งกองปราบ มวยจังหวะเตะต่อย ถนัดขวา ฝีมือดี ครบเครื่อง มีดักเตะดักแทง เข่าในเหนียวแน่น ล็อกรัดมัดตีดี วงในมีเหลี่ยมพลิกตีดี แข็งแกร่งแข็งแรง สมองมวยดี เป็นมวยที่ต่อยตั้งรับได้ดี การเข้าออก คล่องแคล่ว ว่องไว เคยชนะมาแล้ว คู่ที่สองมวยรอบปูนเสือ พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์ ปราบ ปอเปโก้ มวยจังหวะเตะต่อย รูปร่างสูงยาวกว่า เข่าในเหนียวแน่น ปล้ำรัดมัดตีเก่ง อาวุธมวยสู้ได้ แต่ความแข็งแกร่งแข็งแรง ยังมองว่าเป็นรอง โดนต่อโดนน่าจะเหมือนหนังม้วนเดิม จะแพ้ ชนะมาร พีเคแสนชัยมวยไทยยิม มวยจังหวะเตะต่อย รูปร่างเตี้ยสั้นกว่า คล่องแคล่ว ว่องไว เข่าในเหนียวแน่น ปล้ำรัดมัดตีเก่ง แข็งแกร่งแข็งแรง ปอดใหญ่ปลายแรง อาวุธมวยหลากหลายกว่า คู่ที่สามพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ ชาติชาย ศิษย์ป๋านนท์ มวยจังหวะเตะต่อย ถนัดซ้าย ฝีมือดี ครบเครื่อง เป็นมวยหนักทั้งซ้ายและขวา ลูกเตะซ้ายออกได้รวดเร็ว มีศอกระยะประชิด คล่องแคล่ว ว่องไว บูดุดัน เข่าในพอได้ ต้นต้นมีโอกาสได้นับได้น็อก แต่ปลายปลายมองว่าสู้เข่าไม่ได้ โดนเยอะๆมีแผ่ว จะแพ้ ทวน ก.กัมปนาทมวยจังหวะเตะต่อย ถนัดขวา ฝีมือดี ครบเครื่อง เข่าในเหนียวแน่น ล็อกรัดมัดตีเก่ง หนักแรง แข็งแกร่งแข็งแรง อาวุธมวยหลากหลาย วงในมีเหลี่ยมมวยช่วย ต้นต้นไม่โดนหมัดโดนศอก ปลายปลายยังมองว่าดูดีกว่า คู่ที่สี่พิกัดน้ำหนัก หนึ่ง ร้อยยี่สิบสาม ปอนด์ สกุลชัยเล็ก แป๋งกองปราบ แชมป์มวยรอบปูนเสือตัวที่ สิบสี่ มวยจังหวะเตะต่อย รูปร่างสูงยาว ฝีมือดี เตะต่อย คล่องแคล่ว ว่องไว เข่าในเหนียวแน่น มีขวางหน้า ดันแทงดันเสียบ หนักแรง แข็งแกร่งแข็งแรง ปอดใหญ่ปลายแรง ต้นต้นไม่พลาดโดนหมัด ปลายปลายน่าจะเสียบกระจาย แต่หลักเหลี่ยมเป็นรอง จะชนะ สกุลชัย เวโรนาฟมวยจังหวะเตะต่อย รูปร่างเตี้ยสั้นกว่า ฝีมือดี ครบเครื่อง หมัดแข้งออกได้รุนแรง คล่องแคล่ว ว่องไว เข่าในพอได้ วงในมีลูกรัดเอว และมีศอกในระยะประชิด หลักเหลี่ยมดี โดนบนโดนเบียดปลายปลายอาจมีแผ่วได้เสียเปรียบรูปร่าง